ทุกคนมีคนดูแลหรือยังครับผม
โอ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางหน้าทางผิวหรือว่าทางใจก็ตามแต่นะครับ
้ย อืมอืม อ่า
แต่วันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับผมให้ผมแล้วก็คิวส์ได้ดูแลคุณนะครับ
อืม เย้และสุดท้ายหน้าสดชื่นหน้าสดชื่นเป็นไงหน้าสดชื่น
<laughs> มีด้วยเหรอ
เนี่ยหน้าสดชื่นเป็นไง
อ๋อนี่ไงก็น่าสดชื่นไง
อ๋อนี่หน้าสดชื่นอยู่แล้ว fresh หน่อยยิ้มหวานหน่อย
นี่จริงๆอ่ะ
นี่อ่ะลองดูครับลองดู
ถ้าจะสดชื่นจริงๆมันต้องมีภาพ
อ่ะยังไงฮะ
นี่ครับผม
อ่า
ใครที่อยากจะสดชื่นเหมือนกับเจมส์นะครับผมไม่ว่าจะเจอแดดแรงแค่ไหน
อันนี้ขอโพสท่าด้วยนะขอโพสท่าแบบสดชื่นสดชื่นนิดนึงพอฉีดปุ๊บหน้าสดชื่น
ขอโพสท่าเลยเหรอ นี่เหรอ เดี๋ยวก่อนไฟก่อนไฟก่อนนี้มันจะได้เห็นสเปรย์สเปรย์โอเค
ได้ แล้วแต่เลยเดี๋ยวผมหลบให้อ้าวมา
ได้ครับหนึ่งสองสาม
เอ้ยอ๋อกล้องรัวๆกล้องรัวๆไประวิงกันเลยทีเดียวเอ้ย
กลิ่นหอมปะ อะไรนะอาบเหรออะไร ไม่ใช่
มันฉีดได้ไง
ให้มาช่วยแบกกันคนละข้าง ได้เลยได้สบตากันตอนแบกขึ้นหัว
อ๋อเฮ้ยก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนะเนาะครอบครัวเดียวกันนะครับผมธุรกิจครอบครัว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะไม่ธรรมดาจริงนะครับเอาใจหรือว่าง้อ
ครับผม เอาใจหรือว่าง้อ
เก่ง
ชอบคนเอาใจ
ชอบคนเอาใจไม่ชอบคนง้อเก่งหรอ
คือจะเป็นยังไงดีอ่ะ
ชอบคนเอาใจ
แบบ ชอบคนเอาใจมากกว่า เพราะว่าง้อเราเป็นคนที่จะพูดไงดีอ่ะเป็นคนงอนง่ายปะโดยส่วนตัวเป็นคน
ต้องถามเจมส์ขี้งอนหรือเปล่าขี้งอนไหมขี้งอนไหม
ชอบแบบไม่
ใช่หรอขี้งอนไหมเจมส์ขี้งอนไหม
มันก็
หรอ
เป็นอารมณ์ของหนุ่มวัยกลางคนวัย25 ปี คือเข้าใจปะ เรื่อง
วันนี้ พี่ก็ต้อง
มันก็เป็นแบบมันเป็นอารมณ์ของหนุ่มวัย25 ปีที่อาจจะมีแบบมีนอยบ้างมีอะไรบ้างอยู่แล้ว
อ๋อบางที อย่างที่บอกผิวเราเครียดจากภายในอาจจะมาสัมผัสอะไรนะ
ก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนถ้าวัยกลางคนคือ ไม่ถึง30เขาบอกว่าเป็นยังเป็นเจนอยู่นี่ใช่ไหมไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วเจมยังไม่ถึง30ไม่หรอ
หรอ
ยังอยู่วัยรุ่นอยู่
21
นะ
เบญจเพสอ๋อ
อ๋อ25
นั่นแหละจริงนะ
อ๋อ